สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พืชและประเภทของพืช เรื่อง ดอกและส่วนประกอบของดอก ดอกและส่วนประกอบของดอก ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์ ซึ่งพืชบางชนิดมีดอกและพืชบางชนิดไม่มีดอก ดอกไม้แต่ละชนิดมีขนาด รูปร่าง กลิ่น และสีที่แตกต่างกัน ดอกมีส่วนประกอบที่สำคัญ 4 ส่วนด้วยกัน ได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ดอกบางชนิดมีส่วนประกอบครบในดอกเดียว บางชนิดมีส่วนประกอบไม่ครบในดอกเดียว ส่วนประกอบของดอก ได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย หน้าที่ของส่วนประกอบของดอก กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของดอก ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง กลีบเลี้ยงมีสีเขียวคล้ายใบ กลีบดอก กลีบดอกเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไป ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสร ขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่ มักมีสีสันสวยงาม หรือมีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร เกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้ประกอบด้วยละอองเรณู อับเรณู และก้านชูอับเรณู เกสรเพศผู้เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไป ประกอบด้วยอับเรณู มีลักษณะเป็นกระเปาะ เป็นแหล่งสร้างและเก็บละอองเรณู ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ก้านเกสรเพศผู้ หรือก้านชูอับเรณู มีลักษณะเป็นก้านยาว ทำหน้าที่ชูอับเรณู เกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียประกอบด้วย ยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย รังไข่ และออวุล เกสรเพศเมียเป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุด ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย คือเซลล์ไข่ ซึ่งอยู่ในออวุลภายในรังไข่ การจำแนกชนิดของดอก โดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ แบ่งออกได้เป็น ดอกสมบูรณ์ มีส่วนประกอบครบ 4 ส่วน ได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย และดอกไม่สมบูรณ์ มีส่วนประกอบไม่ครบ 4 ส่วน ตัวอย่างพืชที่มีดอกสมบูรณ์ เช่น ดอกบัว ดอกพริก ดอกมะเขือ ดอกชบา ดอกกุหลาบ และดอกแพงพวย ตัวอย่างพืชที่มีดอกไม่สมบูรณ์ เช่น ดอกบวบ ดอกตำลึง ดอกมะพร้าว ดอกมะระ ดอกฟักทอง และดอกมะละกอ การจำแนกชนิดของดอก โดยใช้เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียเป็นเกณฑ์ สามารถจำแนกออกได้เป็น ดอกสมบูรณ์เพศ มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน และดอกไม่สมบูรณ์เพศ มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียเพียงอย่างเดียวในดอกหนึ่ง ตัวอย่างพืชที่มีดอกสมบูรณ์เพศ เช่น ดอกบัว ดอกมะเขือ ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกข้าว และดอกกล้วยไม้ ตัวอย่างพืชที่มีดอกไม่สมบูรณ์เพศ เช่น ดอกบวบ ดอกตำลึง ดอกฟักทอง ดอกมะละกอ ดอกข้าวโพด และดอกมะยม